เนื้อนิ่มอยู่แล้วเนี่ยหมอไม่แนะนำว่าจำเป็นต้องไปไปนวดอะไร ถ้าเทคนิคที่ดีเทคนิคสมัยใหม่แล้วไม่ต้องนวดเลย
ใช่
ยิ่งนวดมันจะยิ่งพลิก ยิ่งผิดทรงไปอีกต่างหากนะครับ
ใช่ หลังผ่าตัดเนี่ยดีมากค่ะ หายเร็วมากจนคุณแม่ตกใจค่ะ เพื่อนที่เคยทำคลินิกอื่นกว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือสองอาทิตย์ แต่ของหนูเนี่ยคือประมาณสองวันหนูก็ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเองได้
อืม
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Real Real กันนะคะที่ Dreamclinicth กันอีกแล้ว เคสนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นงานยาก มีพบในคนไทยหลายๆคนเลยนี่แหละ ก็คือเคสที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนาะ คือตัวจะเอียงๆหน่อย การใส่ซิลิโคนเนี่ยก็ยากด้วย เพราะว่าทำยังไงให้ออกมา
ปัญหาคนนี้เหรอก็มีเรื่องนมห่างเอ่อกระดูกสันหลังคดมีน้ำนมไหลตอนเอ่อก่อนทำนมหย่อนนมหย่อนอ่านมไม่เท่ากัน
อืม สามอย่างอ่า อืม ด้วย อืม ใช่ คือเรียกได้ว่าสามปัญหาบิ๊กๆเลยที่วันนี้คุณหมอแก้ไขให้ แล้วก็ปัจจุบันหน้าอกครบกี่เดือนแล้วคะ
สองเดือนค่ะ
สองเดือนแล้วนะคะ ลองมาดูกันว่า สองเดือนนี้ที่คนไข้หลังจากทำไปเนี่ย เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้รูปแซ่บๆคือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้คนไข้แนะนำตัวเองกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุริตาโพล่าค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนนาค่ะอายุ
อืม
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ทำงานอิสระค่ะ
อืม อืม
แอนนาอยู่ที่มาจากไหนนะครับ
มาจากภูเก็ตจ้ะ
อื
โอ้โหมาจากภูเก็ตเลยนะครับบินมาเพื่อเสริมโดยเฉพาะเลย
ม
โดยเฉพาะเลยกับ Dreamclinicth ค่ะ
อืม
อ่าเรารู้จัก Dreamclinicth มาได้ยังไงอะครับ
เอ่อเพื่อนเพื่อนแนะนำมาค่ะ เพื่อนคนหนึ่งที่ว่าเขาทำหน้าอกจาก Dreamclinicth ค่ะกับคุณหมอทรงยศค่ะ
อืม
แล้วเราอยากได้แนวประมาณไหน
หนูอ่ะเป็นคนแต่งตัวแบบว่าหนูชอบใส่บิกินี่ไปทะเลคำว่าอยู่ภูเก็ตก็คือใช่จ้ะ
เพราะว่าเขาอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อ่าอยากจะใส่บิกินี่
<laughs> ภูเก็ตก็ ใช่ค่ะ
เพราะว่าแฟนก็เป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยอ่ะโอเคแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยนะก็เลยอยากได้ up size มาเดิมเนี่ยมีเนื้ออยู่แล้วสองร้อยห้าสิบ cc นะครับมีอายุยี่สิบสี่ปี
ใช่ค่ะ
นะครับเคยมีลูกคลอดบุตรไป
สองคนค่ะ
อืม
สองคนแล้วเนาะนานหรือยังนะครับคนคนสุดท้องนี่คืออายุเท่าไหร่
อืม คนสุดท้องประมาณสี่ห้าปี
สี่ห้าปีแล้วอืมแต่เขาก็มีปัญหาว่าหลังให้นมแล้วมันก็มีความ
ใช่จ้ะ หย่อนคล้อย
หย่อนคล้อยลงมา
แล้วก็มีน้ำนม
เล็กลง
ใช่
แต่เรื่องมีน้ำนมเนี่ยเรารู้ก่อนหรือเปล่าว่ามันเรายังมีน้ำนมไหลอยู่เลยเนี่ยอะไร
ไม่ทราบค่ะ
อืม
อ๋อ
ถ้าไม่ได้มาตรวจกับคุณหมอก็คือไม่ทราบค่ะ
อ่าถ้าแบบโอ้เอามาถึงเลือกไซส์ทำเลยอย่างเงี้ยก็
อืม
ไม่ได้แน่นอน
อาจจะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับเคสนี้คือเป็นเคสตัวอย่างที่ดีเลยว่าเขามาปรึกษาก่อน
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหมอก็ตรวจก่อนแล้วก็อ้าวเจอว่ามี
ใช่
น้ำนมยังไหลอยู่เลยสี่ปีขนาดหยุดนมมาประมาณเป็นสองสามปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หย่านมแล้วก็ยังมีน้ำนมไหลอยู่นะก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่ให้นมลูกมาเนาะอาจจะมีคนที่ทานฮอร์โมนกินยาคุม
อืม
ยาปรับฮอร์โมนในคนที่ประจำเดือนมาไม่ไม่ไม่ปกติ หรือว่าสาวทานสาวสองเนี่ยเขาก็กินยาฮอร์โมนพวกนี้มันมีผลนะกับเรื่องน้ำนมนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมาตรวจก่อนอะก็การมาปรึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่มาเอาไซส์แต่ว่ามาตรวจร่างกายแล้วด้วย
ค่ะ
ใช่
หมอก็จะตรวจว่าเออมันมีก้อนเนื้อมีอะไรผิดปกติเคยไปฉีด
อืม
หรือว่ามันมีอะไรผิดปกติต้องไปตรวจมา
อืม
หรือว่าอันเนี้ยมีน้ำนมไหลหรือเปล่าเนี่ยต้องตรวจ เพราะว่าถ้าไม่ตรวจกลายเป็นน้ำนมไหลผ่าตัดปุ๊บหลังทำติดเชื้อเลย
ใช่
แน่นอนนะครับ มีคนแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองน้ำนมไหลอ่ะเยอะเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลยเขาไม่ที่ที่ผ่าไม่ไม่รู้ไม่รู้มาก่อน
อืม
แล้วเรามาเจอทีหลังวันผ่าตัดเนี่ยมันจะเกิดปัญหาว่ามันมีความเสี่ยงเนาะซึ่งอันนี้พอเรารู้ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นรักษาก่อนได้
ใช่
อ่ามีวิธียังไงบ้างตอนนั้นหมอให้ทำอะไร
ก็อ่ากินยาคุณหมอแนะนำให้กินยาแล้วก็หยุดน้ำนมแล้วก็ใส่บาร์
ที่มียาหยุดน้ำนมเนาะ ใส่บา
เพื่อรัดให้หน้าอกไม่ให้มันมีน้ำนมแบบ
อ่า
ทำงานอะข้างในอะไรแบบนี้
อ่าเหมือนเสื้อทอมหรือว่าเป็นบราที่มันรัด
ใช่ ใช่ค่ะ
มันรัดให้แน่นๆนะเนาะแล้วก็ห้ามนวดเนาะ
ใช่ค่ะ ห้ามนวดห้าม
อ่า
ห้ามใช้งาน
บีบก่อน
ห้ามไปบีบห้าม
แบบ
ใช่
ไปนวด
หนึ่งอืม
ห้ามบีบก่อน
อ่าเพราะมันจะยิ่งทำให้
ค่ะ
ทำให้กระตุ้นข้างในให้มีน้ำนม
กระตุ้นนะ หรือว่า ลูกดูดนมเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อ่า
อืม
ค่ะก่อนที่จะทำก็เข้ามาปรึกษาอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจเราไม่ได้ผ่าตัดบ่อยเราผ่าตัด
อืม
อืม
ครั้งเดียวแล้วก็อ่าซิลิโคนหรือว่าการผ่าตัดครั้งเนี้ยมันทำให้อยู่กับเราอะไปตลอดชีวิต
อืม
เราก็เลยต้องมาปรึกษาอีกครั้งก่อนเข้าการผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งคุณหมอดูยังไงเคสนี้วันนี้คือทำยังไงให้คนไข้บ้าง
ตอนนี้เนื้อหลวมก็มีการยืดเนื้อแล้วก็เอ่อเทคนิคทำเหนือกล้ามเนื้อนะอันนี้บางคนบอกเนื้อหลวมต้องทำใต้กล้ามเนื้อคือใต้กล้ามเนื้อก็จะทำให้ความหย่อนเนี่ยมันหนักกว่าเก่าแล้วก็ถ้าเป็นกระดูกห่างอย่างเงี้ยอกไก่อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เนื้อตึงแล้วซิลิโคนไหลตกหรือออกข้างๆมากขึ้นเนาะจริงๆมันมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่าไอ้ทำซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อเนี่ยตัวซิลิโคนไหลออกข้างและไหลตกข้างลงข้างล่างเนี่ยมันเกิดมากกว่าทำเหนือกล้ามเนื้อด้วยเนาะ
อืม อืม
คือหมอก็ไม่ได้บอกว่าทำใต้กล้ามเนื้อดีดีสุดหรือว่าทำเหนือกล้ามเนื้อดีสุดนะแต่ว่าสำหรับเคสเนี้ยทำเหนือกล้ามเนื้อไปนะครับเพราะว่าเนื้อเดิมเขาก็มีเยอะอยู่แล้วก็เนื้อความหนาของเนื้อเนี่ยมีพอที่จะทำให้คุมซิลิโคนแล้วมันดูธรรมชาติได้ไม่ได้เป็นบล็อกตรงกับโจทย์ของเขาว่าไม่ได้อยากให้ดูแบบดูเป็นเป็นก้อนดูแบบโค้งเป็นเป็น
อืม
เป็นบล็อก
ขอบชัดๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ชอบอย่างนั้นแบบนั้นเนาะ
อืม
เขาก็แบบไปศึกษามาจากเพื่อนก็ดูมาจากเพื่อนที่เคยทำที่นี่ก็พบว่าเออมันนิ่มแล้วทรงมันก็ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ่าซึ่งก็มาดูรีวิวต่อก็เขาจะเจออย่างนั้นจริงๆแหละในเคสต่างๆของที่ดรีมคลินิกก็จะพบว่า
ใช่ค่ะ
เน้นความธรรมชาติแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ธรรมชาติมันก็แต่ละคนมันก็มีความพอดีตัวของเราไม่เหมือนกันหมอก็เลยให้ลองไซส์ตั้งแต่สามร้อยสี่สิบ
ใช่
สามร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ลองไซส์ตั้งแต่ demi full นะ ไปถึง full นะครับ ของของ Motiva เราเลือกทรงกลมไปนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเลือกไซส์ full นะสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ค่ะ
cc ทั้งสองข้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พบว่านมที่เคยห่างก็กลับมาชิดนะครับ
ค่ะ
ที่ดูแบบหย่อนคล้อยไม่ค่อยเท่ากันเนี่ย
ใช่ค่ะ
โดนปรับโดนยืดเข้ามาจนนมใกล้ใกล้กันมากขึ้น แล้วก็มันร่องมันกำลังพอดีเลยอ่ะ
ใช่
มันหนึ่งนิ้วมือวาง แล้วก็ความ slope ขอบทั้งหลายเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เออความนิ่มอีกอันหนึ่ง ความนิ่มนี่ต้องต้องถามอ่ะ
ความนิ่ม
เพราะว่าดูรูปคงดูดูยาก
นิ่มนิ่ม นิ่มยังหนูยังไม่ได้นวดเลยค่ะก็นิ่มแล้ว
อืม
คือความนิ่มเนี่ยมันก็คือการที่ดูแลตลอดนั่นแหละว่าไม่ให้มีการอักเสบ แล้วก็ยืดเนื้ออะไรให้เพียงพอ คนส่วนใหญ่ที่เนื้อนิ่มอยู่แล้วเนี่ยหมอไม่แนะนำว่าจำเป็นต้องไปไปนวดอะไร
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องนวดแบบที่เทคนิคเก่าๆอ่ะ
ค่ะ
หลายๆคนแบบโอ้สมัยก่อนเลยเนาะทำเทคนิคเก่าๆมาเขาบอกว่าเออทำแล้วต้องนวด
นวดใช่ไหมคะ
เพื่อให้มันนิ่ม แต่ว่าถ้าเทคนิคที่ดีเทคนิคสมัยใหม่แล้วไม่ต้องนวดเลย
ใช่
ยิ่งนวดมันจะยิ่งพลิก
ใช่
ยิ่งผิดทรงไปอีกต่างหากนะครับ
อืม เราเรื่องของกระดูกสันหลังที่คดล่ะคะคุณหมออันเนี้ยหลายๆคนที่อยากทำหน้าอกแต่ว่า ตัวเองก็เป็นปัญหาเนี้ยเหมือนกันต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้กระดูกสันหลังคดเนี่ยจะดูเห็นได้ว่าถ้าแกนตัวมันจะเอียง แล้วก็ดูที่เอวจะไม่เท่ากัน เห็นไหมข้างนี้จะโค้งข้างนี้จะดูตรงมากกว่า
อืม อืม
ก็ไม่สามารถ <laughs> คือเสริมหน้าอกอะมันก็ไม่ไปแก้กระดูกสันหลังได้หรอกนะแต่
อืม
คำแนะนำก็คือมันจะมีความไม่เท่ากันของตัว เพราะว่ากระดูกสันหลังที่คดนะความซ้ายกับความสูงของหัวนมอ่ะหรือเต้านมซ้ายกับขวามันจะต่างกันเล็กน้อย ซึ่งหลังทำมันก็ยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
แต่ว่าหมอพยายามจะวัดให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด
ค่ะ
ถ้ามันต่างกันมากก็อาจจะต้องใส่คนละไซส์ แล้วก็ถ้ามันคดมากๆเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องให้ไปปรึกษาหมอทางกระดูกก่อนนะหมอกระดูกก่อนว่าเออเขาแบบจำเป็นต้องไปผ่าตัดอะไรทางนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มันไม่เยอะมากก็คิดว่าไม่ต้องผ่าตัดเนาะก็แค่ไปไปหาหมอกระดูกเป็นระยะ
อืม
แล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่ใหญ่จนเกินตัวเนาะเพราะยิ่งใส่ใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งทำให้โหลดทำให้ร่างกายจะต้องรับน้ำหนัก
อืม อืม
ของของซิลิโคนเยอะ มันก็จะยิ่งคดเข้าไปอีก
ใช่
อ่า
อันนี้คุณหมอคือจะเตือนก่อนอยู่แล้วว่ามีแผนจะไปจัดกระดูกไหมจะไปผ่าตัดไหมคือเอาจริงๆเขาควรจะถ้าสมมติทำหน้าอกไปแล้วเนี่ยในอนาคตเขาจะแบบไปผ่าตัดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ถ้าไม่มีปัญหาหมอหมอกระดูกก็ไม่ได้ให้ผ่านะ
อืม
ก็คือเขาก็ก็ให้ดูอาการไป
อืม
บาร์เราก็ใส่ใส่บาร์พยุงมันไว้นะครับ
อืมงั้นสอบถามคุณแอนนานิดนึงว่าก่อนและหลังทำความแตกต่างที่เราพบเจออย่างแรกเลยคืออะไรบ้าง
ก็คือใส่เสื้อผ้าดูดีขึ้น
อืม
ทำให้หนูอะมั่นมั่นใจมากขึ้นค่ะคือเราก็ไม่ได้ลงน้ำนะคะแต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบใส่บิกินี่เราก็เลยว่า
อืม
ลองถ่ายรูปดู แบบนี้ค่ะ
อืม เห็นมีคลิปมีอะไรด้วยแบบ
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ตัวเองได้ตามปกติ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนชอบทำวิดีโออะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เข้าทางเลย
อืม
คนที่ถ่ายถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายแบบเร็วที่สุดก็คือประมาณสองสัปดาห์สำหรับคนไข้ที่นี่นะ
อืม
เทคนิคการทำเนี่ยมันเจ็บน้อยช้ำน้อยสองกล้องอยู่แล้ว ใส่เดนด้วยอะไรเงี้ยมันก็มักจะไม่ค่อยมีรอยช้ำไม่ใช่ไม่มีรอยบวมนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่มีความบวมไม่มีความช้ำ
ค่ะ อืม
ก็สามารถจะถ่ายได้เร็วนะหายไวสองสัปดาห์เนี่ยมักจะถ่ายได้แล้ว
อืม แล้ว feedback ของคนที่เป็นเพื่อนเรากับคนที่ดูแลเราหลังผ่าตัดล่ะ
หายเร็วมากจนคุณแม่ตกใจค่ะว่าการฟื้นตัวหลังผ่าตัดเนี่ยดีมากค่ะเร็วมากช่วยเหลือตัวเองได้เร็วจากเพื่อนที่เคยทำคลินิกอื่นอะไรแบบนี้นะคะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ากว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้อะไรแบบนี้ก็คือสองอาทิตย์
อืม อืม
แต่ของหนูเนี่ยคือประมาณสองวันหนูก็ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเองได้
อืม ก็คือโดยรวมอ่ะดูแลตัวเองไม่ยากเลยการทำหน้าอกครั้งนี้
ไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนหรือคนอื่นพูดที่ว่าสิบล้อทับนะ <laughs> มันเป็นวิวัฒนาการใหม่แล้วอะไรแบบนี้
อืม
อ่าทำ
อ่า
เทคโนโลยีหรือว่า
เทคนิคที่ดีเนาะมันก็จะไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่เวลาพักฟื้นเราก็บินมาอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งสักสองสองอาทิตย์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอนัดเข้ามาติดตามเรื่อยๆทุกรายละเอียดที่ดรีมคลินิกคือใส่ใจแล้วก็หนูก็ไม่อยากให้มันอักเสบหรืออะไรแบบนี้ถ้ายังไม่ไปไหนหรือว่ายังไม่ได้บินยังไม่ได้ทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็แนะนำให้อยู่กับที่ก่อนเพื่อเข้ามาดูแล
อืมเพราะว่าการเดินทางไปไปมามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะช้ำมันจะอักเสบ
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่า
น้อยน้อยที่สุดที่หมอจะยอมให้ก็คือสองสัปดาห์นั่นแหละแต่แต่ต้องบินกลับมาตรวจ
อืม
ใช่
อืม
แต่ว่าหมอว่าดีที่สุดนะก็อยู่ไปเลยสักสองสองสามสัปดาห์เนาะ
ใช
ใช่
่
ก็เขาก็อยู่นานนานๆแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือการที่มีน้ำนมนี่แหละเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า
อย่าง อืม
ใช่จ้ะ
น้ำนมเนี่ยมันทำให้อักเสบได้ง่ายเพราะฉะนั้นการดูแลหลังเสริมเนี่ยในช่วงหกสัปดาห์แรกหลังหลังเสริมเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อได้ตลอดแหละยิ่งเคยมีน้ำนมมาเนี่ยนะ
ใช่
อืม
ครับเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องมาแบบดูกันใกล้ชิดเนาะว่ามันจะอักเสบหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่
ยาหยุดน้ำนมมันพอหรือเปล่า
คือคนจะชอบเข้าใจว่าหมอหมอทำให้อักเสบแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เนาะ
ดูแลตัวเองดีหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันหลายอย่างอะมันร่างกายตัวเราเองด้วย
อืม
ใช่
เกี่ยวกับ
อืม
แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
การดูแลด้วย
อืม
เออ
นะคะก็โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าได้หน้าอกที่สวยเข้าที่หายไวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าสองเดือนแล้วคนไข้สามารถใส่ชุดทุกอย่างอย่างที่อยากได้อยากใช้งานแล้วหน้าอกอ่ะเรารีวิวอันนี้ให้หน่อยได้ไหมขนาดความชอบหรือความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ขนาดก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า cc ค่ะ เป็นทรงกลมเนาะ
อืม
ก็พึงพอใจกับสิ่งที่ได้มา
อืม
มั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัว
ความรู้สึกอาการเจ็บหรือว่าบางคนบอกทำไปแล้วหัวนมจะชาหลายเดือนอะไรเงี้ยเราเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืม
ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย คือทุกอย่างปกติ
ทุกอย่างปกติ อื มอยากจะฝากอะไรไหมกับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่เพื่อน
ก็ อยาก จะแนะนำให้เลือกคุณหมอและก็คลินิกที่ ได้มาตรฐานที่ดีแล้วก็ก่อนและหลังการทำศัลยกรรมการติดตาม ทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างคือ การที่ ทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยคือมันอาจจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็เลยอยากให้ อยากจะฝาก Dreamclinicth <laughs> คือหนึ่งแห่งที่อยู่ในใจหนูแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในใจของหลายๆคน
ใครที่บางคนอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันกับเคสนี้ก็ลองมาปรึกษากันได้จริงๆปัญหากระดูกคดเนี่ยก็พบได้หรือว่าเคสที่เป็นคุณแม่เนาะลูกสองลูกสามทางดรีมคลินิกก็มีรีวิวให้ดูเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาขอก่อนแล้วก็ลองเปรียบเทียบสิ่งสำคัญเลยคือเอาชื่อคุณหมอไปเช็คแล้วรีวิวเราก็ต้องดูต่อเนื่องด้วยไม่ใช่แบบว่าอุ้ยดูแต่รูปสวยๆอย่างเดียวเราต้องดูด้วยว่าปัญหายังไงบ้างคุณหมอเขาสามารถแก้ปัญหาหน้าอกเดิมหรือสรีระเดิมของเราได้ไหมอย่างเงี้ยยังไงเนี่ยต้องถามก่อนขอดูรีวิวจนมั่นใจก่อนแล้วค่อยนัดเข้ามาปรึกษาสามารถทัก
ใช่ใช่
inbox เข้ามาได้เลยยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณคนไข้แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก
สวัสดีค่ะ
Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ